วิถีที่สัตว์จะจุติทางปัญจทวารวิถีทวารใดทวารหนึ่ง ทวารใดทวารหนึ่งในขณะตรงนี้เนี่ยเขียนเป็นทวี10ใช่ไหมคะ
ครับ
จะต้องอยู่5ทวารถูกไหมมี5 ทวารจักขุโสตคานะชิวหากายทวารนะรูปแบบวิถีก็คือ
ใช่ครับ
ดึงเอาวิถีที่ใกล้จะตายอีกกระดานหนึ่งตะเกียมานะ พระตีนะทะปะทวิสัมสันวุช้าง5เต่า2แล้วมีภวังค์เกิดขั้นนิดนึงแล้วก็มีจุติท่านเอาภวังค์มาเกิดขั้นอย่างนี้ท่านมุ่งหมายถึงว่าจะนับให้ได้ อายุของรูปหนึ่งรูปเท่ากับจิต17ดวงจิต17ดวงจิตมีเป็นอายุของรูปหนึ่งรูป จำได้ไหมคะท่านเลยให้เอาภวังค์มา
ครับ
ใส่อีกหนึ่งขั้นอีกหนึ่งนะถ้าเรานับนะ มี17ดวงนับตรงนี้ก็ได้ตีหน้าถึงเต่าหลัง
ครับ
ตีหน้าถึงเต่าหลังตรงนี้ปกติมัน17ใช่ไหม
ใช่ครับ
ที่เราเคยเรียนน่ะ
เพราะช้างเจ็ดครับ
แต่ว่าตอนนั้นมันช้าง7ไง
ครับ
อันนี้ช้างเหลือ5
ครับ
เข้าใจนะคะ
เข้าใจครับ
แล้วก็จุติปั๊บปฏิสนธิทันทีทีนี้เรามาดูรูปแบบตรงนี้ก่อนในหน้า125หน้า125เนี่ย
อชว
ข้างล่างค่ะ ข้างล่างนะรูปแบบที่อยู่ข้างล่างนะหน้า125อาศัยหลักที่ว่า เปิดหนังสือหน้า125เจอไหมคะ บรรทัดที่3โดยอาศัยหลักที่ว่าเห็นไหมคะ
ฮะครับ
โดยอาศัยหลักที่ว่ากรรมชรูปเกิดเป็นครั้งสุดท้ายที่อุปาทขณะของจิตดวงที่17นะดวงที่17ก็คืออตีตภวังค์ว่าในวิถีจิตนะ
ครับ
วิถีจิตเป็นอตีตภวังค์ที่นับถอยหลังจากจุติจิตขึ้นไป
อ๋อครับ
นับถอยหลังจากจุติจิตขึ้นไป เข้าใจไหมคะ นับถอยหลังก็คือถอยหลังไปอย่างนี้
อืม
นะไม่ใช่ขึ้นข้างหน้าใช่ไหมถอยหลัง และดับลงพร้อมกันกับภังคขณะของจุติจิตตรงนี้ ทีนี้ถ้าเราสังเกตนะคะ รูปที่เกิดจากกรรมเนี่ย จักขุโสตคานะชิวหากายะภาวะวัตถุชีวิตะ ชีวิต จักขุทัสสะกกลาบจำได้ไหมคะ ครั้งแรกที่ อุปทัคขณะของปฏิสนธิจิตอ่ะเขาจะมีกายทัสสะกกลาบ ภาวะทัสสะกกลาบวัตถุทัสสะกกลาบ แต่จักขุโสตคานะชิวหาเนี่ยมาทยอยเกิดในสัปดาห์ที่11เป็นต้นไป จำได้นะคะ ส่วนชีวิตรูปหรือว่าชีวิตนวกกลาบเนี่ยเขาจะมาเกิดช่วงสัปดาห์แรกแต่ชีวิตนวกกลาบคือชีวิตรูปเนี่ยทีนี้ถ้านึกถึง ชีวิตรูปเนี่ยเขาจะเกิดอยู่ในอวินิโพครูป8เป็นรูปที่แยกกันไม่ได้
ครับ
อวินิโพครูป8รูปที่แยกกันไม่ได้นะ มีมหาภูตรูป4ปฐวีอาโปเตโชวาโย
ครับ
รูปาคันธารสาโอชา
ครับ
จำได้ไหมคะ
ครับ
อวินิโพครูป8
หาไทย
ในส่วนของอวินิโพครูป8นี่นะ ถ้าเราดูนะมี8รูป
ครับแปดรูป
แต่ในส่วนของชีวิตรูปเนี่ยตอนนั้นในอวินิโพครูป8ไม่มีนะ
ไม่มีมีแค่หางครับ
ไม่มีแต่ว่าอยู่ในกายทัสสกกลาปภาวะทัสสกกลาปวัตถุทัสสกกลาป
อ๋อ
เอาดูตรงกายทัสสกกลาปก่อนกายทัสสกกลาป กลุ่มของรูปกลาปะแปลว่ากลุ่มใช่ไหม
ครับ
กลุ่มของรูป10รูป มีกายประสาทกายประสาทะค่ะเป็นประธานจำได้ใช่ไหมคะ มีอวินิโพครูป8กายะ1ชีวิตรูป1ครบ 10ชีวิตรูปจริงๆมาพร้อมกันกับ
10 กายะ
พวกนี้แล้วนะพูดถึงนะเขารักษาตั้งแต่ตรงนี้แล้วนะ
ครับครับ
แต่ทีนี้ว่าท่านบอกว่าเกิดในช่วงของสัปดาห์แรก ตอนที่เป็นกาลละรูป กาลละรูป น้ำใสเหมือนน้ำมันงาใช่ไหมคะ
ครับใช่ครับ
น่ะ ประมาณนั้นแหละเนาะทีนี้ในส่วนของตรงนี้นะ อันนี้อาจารย์ดึงมาจากรูปวิถีเล็กน้อย ดึงมาจากรูปวิถีเล็กน้อยรูปวิถีอยู่ที่ไหนรูปวิถีอยู่ข้างหลัง นะเป็นเรื่องอยู่ข้างหลังเราคงเรียนไม่หมดนะเรียนคือเรียนในส่วนของตรงนี้รูปวิถีเนี่ยต้องใช้เวลา ในการเรียนเนี่ยหน้า146เนี่ยค่ะรูปวิถี แล้วในหน้า147ก็จะเป็นตารางนะที่บอกว่ากรรมชรูปหรือว่ากรรมชกลาปเนี่ยเกิดตั้งแต่ตรงไหน เห็นไหมคะมันจะทำให้เรา คลื่นไส้ได้เพราะเรากินข้าวกันอิ่ม
ฮะ
เรามาเห็นตารางตัวเลขเยอะๆเงี้ยเดี๋ยวเราคลื่นไส้ <laughs> อาจารย์ดึงมาเป็นบางส่วนนะคะ
เรียกว่าตารางธาตุ
อาจารย์ดึงมาเป็นบางส่วนทีนี้จะให้มาดูบนกระดานก็แล้วกันนะ
ครับ
อันนี้เอาเฉพาะที่ ใกล้ตายที่สุดจริงๆนะใกล้ตายที่สุดจริงๆก็คือรูปแบบวิถีนี้ นะ ดูรูปแบบวิถีเสร็จ อตีตภวังค์เนี่ย มี3อนุขณะ ขณะที่1เนี่ยที่อุปาทขณะขณะเกิดฐีติขณะขณะตั้งภังคขณะขณะดับใช่ไหมคะ
ครับ ใช่ครับ
ขณะเกิดเนี่ย ใกล้จะตายเนี่ยใกล้ตายสุดๆแล้วเนี่ย กรรมชกลาปเหลือ408 รูปนะ
โอ้
408 ทีนี้บอกว่ามีอยู่อย่างมาก
เยอะมาก
408 แยกเป็นจักขุโสตฆานะชิวหากายะภาวะวัตถุชีวิตะ ที่เขียน 51 ตรงนี้บอกว่ากรรมชกลาป8ชนิด 1 2 3 4 5 6 7 8 8 ชนิด ชนิดละ 51 มุ่งหมายถึงว่าถ้าจักขุ เกิด 1 ก่อน นับจักขุก่อน จักขุก็ต้องมี 51 อนุขณะ นี่รูปหนึ่งรูป เท่ากับจิต 17 ดวง เข้าใจใช่ไหมคะ
เข้าใจครับ
รูปหนึ่งรูปเนี่ยรูปเนี่ยจักขุปสาทะเนี่ย นะ อันนี้จักขุปสาทะนะ เขาจะมีอายุเท่ากับจิต 17 ดวง ตั้งแต่อตีตภวังค์จนถึงจุติเลย 17 ดวงอย่างนี้ เพราะฉะนั้นทั้งหมด 17 ดวงนี้มี 51 อนุขณะ เข้าใจนะคะเพราะฉะนั้นจักขุมี
ครับ
51 พวกนี้ก็เหมือนกัน เพราะ รูปพวกนี้เกิดจากกรรมหมดเลย เรียกกรรมชรูป รูปที่เกิดจากกรรม นะคะ อันนี้พูดถึงว่ากรรมชรูป รูปที่เกิดจากกรรมเป็นกลุ่ม กลุ่มเขาเล็กๆ อย่างนี้นะ ตรงนี้อาจารย์เขียนให้ความเข้าใจนะ
อืม
ทีนี้มาดูตรงนี้ รวมนะคะ หลังจาก 408 มีอยู่อย่างมาก หลังจากนั้น 8 เนี่ยกำลังดับ 8 รูปกำลังดับ เนี่ยค่ะ 8 รูปเนี่ยค่ะ 8 รูปนี้ พอมาตรงนี้เนี่ยเขากำลังดับ ส่วนพวกนี้เหมือนกัน เขามาตั้งอยู่ 392
หายไปแปด
หายไป 8 ใช่ ตั้งอยู่ 392 ทีนี้พอกำลังดับปั๊บ มาตรงพังคขณะของอตีตภวังค์นี้ ไม่มีเกิดเพิ่ม เข้าใจใช่ไหมคะ
ครับ
ปกติแล้วเนี่ย ครั้งแรกตรงอุปทขณะของปฏิสนธิจิต ค่อยๆนึกภาพนะ ครั้งแรกตรงอุปทขณะของปฏิสนธิจิต เดี๋ยวอาจารย์จะเขียนให้หน่อยหนึ่ง ปฏิสนธิจิต อุปทขณะของปฏิสนธิจิตเนี่ย มันมีกายะภาวะ แล้วก็วัตถุ จำได้ใช่ไหมคะ กายะภาวะวัตถุ ทะสะกะกลาบ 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 ก็คือ10 10 10 กลุ่มรูปเนี้ยมีอย่างละ10 10 10 รูปนะ แล้วตรงนี้เนี่ย มันมี3 1 2 3 นับอย่างนี้ แต่รูป 3 รูปเนี้ย เกิดจากกรรมหมดเลย เกิดจากกรรม ทีนี้รูป3รูปเนี้ย กลุ่มเขามีอย่างละ10 10 10 รูป เข้าใจนะคะ อันเนี้ยนับ 1 2 3 นับ 3 อย่างนี้ แต่พอตรงฐีติขณะ ของเก่าเนี่ย มันตั้งอยู่ แต่เกิดใหม่อีก3 เขาจะเกิดเพิ่มไปเรื่อยๆช่วงที่เราเกิดมาใหม่ๆเนี่ยมันจะเกิดเพิ่มไปเรื่อยๆมันก็เลยเท่ากับ6เข้าใจใช่ไหมคะ ตรงนี้6มาตรงภังคขณะภังคขณะเนี่ย มันมีของเก่าอยู่ บวกเกิดใหม่อีก3เป็น9คือเพิ่มเป็น3 3 3 3 3เข้าใจไหมเพิ่มไปเรื่อยๆทุกขา เพราะกรรมชรูปรูปที่เกิดจากกรรมเกิดทุกๆอนุขณะของจิตทุกดวง
อ๋อ ครับ
เข้าใจนะคะเพราะนั้นพอมาถึงตรงนี้ปั๊บเนี่ยอันนี้เกิดใช่ไหม
เข้าใจครับ อือหือ
อันนี้มันจะตายแล้ว นะอันนี้จะตายแล้ว
ครับ
ท่านจึงแสดงในส่วนของครั้งแรกอะกายภาววัตถุอะถ้าอาจารย์ยกตัวอย่างตัวนี้อะมาจากตรงนี้นะ
ครับ
เนี่ยกายถ้ากายเนี่ยมาตรงนี้ปั๊บเนี่ยนี่มีกายรวมๆแล้วเนี่ย408เข้าใจใช่ไหม
ครับ
อยู่ในเนี้ยอยู่ใน408เนี่ยนี่กายแต่ท่านยกทั้งหมด8ไง เข้าใจใช่ไหมฮะ ท่านยกทั้งหมด8พอท่านยกทั้งหมด8ปั๊บเนี่ยมันสะสมมาเรื่อยๆตรงเนี้ยปฏิสนธิจริงแต่หลังจากนั้นภวังค์เกิดจำได้ไหมเป็นประวัติการมาโดยตลอดเลยในช่วงประวัติการก็คือช่วงที่เราโตขึ้นเรื่อยๆเราจะต้องโตอยู่ในท้องแม่เรื่อยๆ อันนี้ยังเป็นกัลละอยู่เลย ช่วงอย่างลงครรภ์เนี่ยเป็นกัลละรูป ในส่วนของตรงนี้นะถ้าอตีตภวังค์เนี่ย ดับลงนะภวังคจรณะเนี่ยเกิดขึ้นมามันเป็นภวังค์ใช่ไหมคะภวังคจรณะเกิดขึ้นมาตรงเนี้ย มันจะแบบไม่มีเกิดเพิ่มละ มันลดลงลดลงลดลงเรื่อยๆลดลงลดลงลดลงจนกระทั่งมาถึง อุปทขณะของจุติจิตเนี่ยค่ะเห็นไหมเหลือ24รูปเอง ถ้าเราสังเกตนะครั้งแรกมันตรงนี้ใช่ไหม ทำไปทำมาตรงอุปทขณะเหลือ24ลดลงอีกเหลือ16นี่มันลบทีละ8นะเนี่ยใช่ไหมฮะแล้วลดลงอีก
แปลก
ตรงภังคขณะของจุติจิตเนี่ย เหลือสุดท้ายแค่8รูปก็คือ8รูปเนี่ยค่ะ
ๆอืม
เข้าใจเนาะ ก็คือเหลือ8นี่แหละ8เนี่ย ท่านบอกว่ากรรมชรูปกำลังดับ เพราะมันยังไม่ดับใช่ไหมฮะจิตยังตั้งอยู่หน่อยนึงเนี่ยใช่ไหมฮะตรงเนี้ยกำลังดับตั้งอยู่ไม่มีตรงเนี้ยกำลังดับย่อมดับไปพร้อมกันกับภังคขณะของจุติจิตหมดไม่มีเหลือถ้าขาเนี้ยที่ขาที่เป็นภังคขณะดับลงกรรมชรูปก็ดับ นึกถึงที่หัวหน้าถามตะกี้ว่าคนที่โดนยิงปักเข้าให้ ไม่ตายทันที ถ้าเรามองอย่างนี้นะเขาจะค่อยๆทยอยดับทยอยดับทยอยดับกรรมชรูปนะ ถ้าเราสังเกตนะว่าคนที่เหมือนกับบอกตายแล้วอ่ะ ถ้ายกอ่ะเขาจะหนักไหม
หนัก
หนัก
หนักมาก
ธาตุลมของเขาไม่ทำงานใช่ไหมเริ่มจะไม่ทำงานละ มีความเย็นความร้อนยังมีอยู่นะ ยังมีอยู่ ในรูปวิถีเนี่ยถ้าเราเรียนจริงๆเราจะเห็นว่า รูปที่เกิดจากจิตจากอุตุจากอาหารนะ มันจะมีพวกนี้ที่ยังมีอยู่ นะคะในส่วนของการที่ท่านแสดงค่อยๆทยอย ทยอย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 ดับ นะสุดท้ายท่านบอกว่าอุตุภายในไม่มีเลย คือความเย็นความร้อนไม่มีพอเอาไปเผาค่ะ พอเอาร่างไปเผาปั๊บเหลือแต่ขี้ฝุ่นใช่ไหม ขี้ผงอะ ขี้เถ้า <laughs> เดี๋ยวให้พัก <laughs> เหลือแต่ขี้ผงขี้เถ้า ขี้เถ้านั้นน่ะก็เรียกว่าเป็นอุตุภายนอกเป็นความเย็นความร้อนละ มันพัดมันปิวไปไหนมันไปได้หมดละ
ชื่อ
แต่ตอนอยู่อย่างนี้นี่มันยังปิวไปไหนไม่ได้
เพราะเป็นกระดาษ
<laughs> มันเรียกว่าเนี่ยอุตุชรูปภายในแต่พอมันปิวไปมันไปติดกับก้อนหินไปติดกับต้นไม้อะไรละมันกลายเป็น ภายนอก อันเนี้ยท่านก็แสดงเอาไว้อันนั้นเป็นความละเอียดของรูปนะ เนาะอันนี้ที่ในส่วนของการที่ใกล้จะตายจริงๆเนาะอันนี้ในส่วนของสรุปนะอีกนิดนึงนะคะแป๊บนึงเดี๋ยวให้พักทรมานกันไปถึงไหนใช่ไหม
ผ้าเย็น
เดี๋ยวไม่งั้นเลิกค่ำนะ
ผ้าเย็นใครไม่รู้มันเป็นตู้เย็น
ก็เอาไว้ใช้นั่นแหละ
<laughs>
เหลืออีกนิดนึง
ผ้าตีหน้าผ้าตา
เดี๋ยวพอเผื่อมีเวลาเราจะได้สนทนากันถ้าหลังจากจบปรินิพพานวิถีแล้วนะ <laughs> อ่ะ มหาบุคคลหาภูมิ
ครับ
เราจะเห็นตรงนี้เนี่ย อันนี้บทละเอียดแล้วนะเหลือแต่เรากรอกใส่ปากอย่างเดียว
ครับ กินแล้วเคี้ยวครับ
<laughs> ไม่ต้องเคี้ยว
<laughs>
<laughs> ไม่ต้องเคี้ยวละปั่นบทเรียบร้อยละ <laughs> มาดูนะตายปั๊บเกิดทันทีนะถ้าว่าโดยภวังค์เนี่ยเป็นภวังค์10ภวังค์10เนี่ยถ้าเราเห็นภวังค์เห็นบุคคลเห็นภูมิใช่ไหมคะ
ครับ
ปกติเราจะเห็นภวังค์เห็นภูมิเห็นบุคคล
ครับ
ท่านบอกว่าบุคคลที่ตายในกามภูมิก็กามภูมิ11นั่นแหละค่ะ
ครับ
จะเกิดในกามภูมิอีกตายปั๊บเกิดทันที เนี่ยปฏิสนธินี่เอามาจากในหนังสือนะ10นะมีอบายภูมิ4มนุษย์1เทวดา6ได้กามภูมิ11นะแล้วก็ปฏิ
เขาไม่สามาร
ขา
ถไปเกิดเป็นพรหมได้
คือหมายความว่าถ้าเขาไม่ได้ทำฌานเกิดเป็นพรหมไม่ได้
อ๋อ